โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้ จะมา พูดคุยถึง คนที่ เขาเรียกว่าเป็นสาวกแล้วก็ เป็นแฟนพันธุ์แท้ น้ำมันเครื่องโมตุล 7001 ย้ำว่า 7001 นะครับ คืออย่างที่เราทราบกันว่าณปัจจุบันเนี่ย มันมีน้ำมันเครื่องหลายตัวเลย ที่ผลิตออกมาแข่งขันกับ โมตุล หรือเขาอาจจะไม่ได้แข่งขันก็ได้แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรประสิทธิภาพมันขึ้นมาเทียบชั้นโมตุล ในราคาที่ถูกกว่าด้วยนะครับคงไม่ต้องบอกนะว่าแบรนด์อะไรแต่ ก็ยังมีคนที่ใช้โมตุลอยู่นะครับซึ่งตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นใช้ทั้งเบอร์ 40 แล้วก็ เบอร์ 50 นะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนฉลากใหม่มาได้ประมาณ2เดือนแล้วล่ะนะครับ เป็นฉลากใหม่แล้วก็เปลี่ยนเป็นมาตรฐานใหม่ด้วยเป็น API SP แล้วนะครับเมื่อก่อนมันเป็น SN SN Plus ใช่ไหมอันนี้เป็น API SP แล้ว แต่ว่ามันก็ยังทำมาแค่เฉพาะตัวที่เป็น มาตรฐานที่เป็น JASO MA2 นะครับก็คือ ใช้ทำมาเพื่อรถเกียร์ไม่ได้ทำตัวใหม่ที่เป็น MB ออกมานะครับ แต่ถามว่าใส่รถออโต้ได้ไหมก็คือใส่ได้ผมก็ใส่อยู่ประจำไม่ต้องกลัวว่ามันจะใส่ไม่ได้ดีด้วยนะครับทีนี้ อย่างที่รู้ๆกันว่า เอาง่ายๆว่าเขาเป็นเจ้าตลาดมาเป็น10ปีแล้วนะครับ10ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขามี FC มีแฟนมีอู่มีช่างชั้นนำไม่ว่าจะเป็นอู่ของคุณเบียร์เลส99หรืออาจจะเป็น ใครอะเฮงสุพรรณเขาก็ใช้โมตุลเขาก็ยังมั่นใจในโมตุลอยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสาวกที่ใช้กันมาผมก็เลย รีวิวความรู้สึกของผมแล้วก็จากที่ไปถามเพื่อนๆว่าเฮ้ยทำไมถึงยังไม่เปลี่ยนทำไมยังใช้โมตุลอยู่ก็ได้คำตอบมาว่า อันนี้ของเพื่อนๆนะเขาบอกว่าเขามั่นใจในโมตุลแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ย มันราคามัน700กว่าบาทนะครับ700กว่าบาทนะ โมตุลนะเสร็จแล้วมันดั้มราคาลงมาเหลือ400กว่าบาทหลัก400มันก็ทำให้แบบว่าคนเนี่ยโห แห่กันใช้เลยนะครับแล้วก็มันก็ใช้ดีแล้วก็ใช้กันมานานแล้ว แล้วเครื่องพวกข้างในเครื่องซีลยางมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับคนเขายังมั่นใจอยู่เขาก็ยังใช้อยู่แม้ว่าจะมีตัวใหม่ออกมาแล้วถามว่าเอ้ยตัวใหม่มันดีกว่าอย่างงู้นงี้ พยายามใส่ข้อมูลให้กับคนที่ใช้อยู่เขาก็บอกว่าก็ใช่ดีก็จริงแต่ว่าในระยะยาวเขาก็ยังไม่รู้ว่า ไอ้คำว่าเอสเตอร์ตัวใหม่ที่ผมพูดถึงเนี่ยเพื่อนๆน่าจะรู้แหละว่ายี่ห้ออะไร มันเป็นเอสเตอร์ตัวใหม่ แต่ของโมตุลเนี่ยเขาเป็นเอสเตอร์ตัวที่เป็นปกตินะครับเขาไม่รู้ว่าอ่ะภายในการใช้ระยะยาวเนี่ยคืออันนี้คือข้อที่เขายังไม่ใช้นะ เหมือนกับว่า บอกใช้ดีใช้ไปก่อนเลยเป็นหนูลองยาไปก่อนเลยพวกน้ำมันเครื่องใหม่ๆอะไรพวกเนี้ย กูใช้โมตุลของกูตรงเนี้ยกูดีอยู่แล้วกูพอใจอยู่แล้วกูมีทุนทรัพย์ในการซื้ออยู่แล้ว เขาบอกว่าโมตุลมันก็เปรียบเสมือน iPhone ที่มันแพงกว่า แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรมันเต็มประสิทธิภาพทรงพลังแล้วก็ ไอ้ยี่ห้อใหม่ที่มาเนี่ย อาจจะ มีอะไรเยอะแยะกว่าก็อย่างเหมือนมันเขาเปรียบเทียบให้ฟังนะเหมือน Android โทรศัพท์ Android ที่มันมีลูกเล่นเยอะแยะเลยแล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยแต่ทำไม iPhone ยังขายได้ มันก็คือภาพลักษณ์อย่างหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันเขาก็ใช้เพราะว่าเขามั่นใจและเขาศรัทธาในแบรนด์โมตุล นี่คือประมาณนั้นนะครับ แล้วก็โมตุลเนี่ยเขาเป็น global ก็คือเขาขายทั่วโลกนะครับส่วนอีกยี่ห้อหนึ่งที่เขากำลังฮิตกันช่วงตอนนี้ มันมีขายแค่ในไทย เขาผลิตในไทยที่แรกเขาไม่ได้ขายแบบ global นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าโมตุลจะต้องมาทำการแข่งขันกับจุดนี้ไหมเขาบอกโมตุลไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำการแข่งขันเพราะเขา เป็นเจ้าตลาดในเขาเรียกว่าระดับโลกอยู่แล้วนะครับ มันเพิ่งมีที่ไทยน้ำมันเครื่องอีกยี่ห้อนึงที่ว่าดีๆนะที่ผมเคยทำรีวิวไว้แล้วนี่คือเหตุผลนะ มันเพิ่งมากำเนิดถือกำเนิดในไทยเนี่ย ซึ่งแต่ก่อนเขาก็ทำที่มันเป็นตัวปกติไม่ได้ทำตัวที่มันดีอะไรมากมันก็ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรเพราะฉะนั้นโมตุลเขาเลยยังไม่ต้องจำเป็นที่จะแบบว่าปรับสูตรหรืออะไรให้มันมาเข้ากับ อะไรเอามาสู้ต้องรออีกพักนึงกว่าว่าโมตุลเขาจะแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยกูโดนไอ้นี่ไปแล้วกูโดนขึ้นมาเทียบชั้นแล้วนะครับโมตุลที่ศูนย์ใหญ่ที่ฝรั่งเศสเขาถึงอาจจะคิดค้นสูตรใหม่ซึ่งผมว่าคิดว่าถ้าเขาทำสูตรใหม่ขึ้นมาหรือทำตัว MB ขึ้นมาของ 7100 เนี่ยผมว่าแม่งจะต้องสุดแน่ๆเลยนะครับก็ใครที่ยังไม่เคยใช้ ก็ลองได้นะครับอันนี้เขามั่นใจได้ในมาตรฐานเขายาวนานมาเป็น10ปีแล้วนะครับเขาเป็นเบอร์1มาเป็น10ปีแล้วก็เพิ่งมาเรียกว่าอะไรโดนคู่แข่งมาขนาบนะครับอย่างผมเนี่ยผมก็วิ่ง LINE MAN ใช้รถหนักๆเนี่ยผมก็ยังใช้กลับมาใช้โมตุลอยู่ เป็นบางครั้งบางโอกาสที่แบบ feel เราอยากจะแบบ อยาก feel ได้ feel โมตุลอ่ะเราก็จะสั่งมาใช้แต่ว่าเบอร์ที่ผมใช้ผมก็แนะนำว่าถ้าคุณจะใช้โมตุลอ่ะใช้เบอร์10 50ไปเลยนะครับ10 50ไปเลย มันดีกว่าเบอร์10 40นะครับฟิล์มน้ำมันมันก็หนากว่าแล้วก็อัตราการไหลลื่นวิ่งทางไกลกำลังไม่ตกนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่าย ส่วนตัวนะส่วนตัวเปลี่ยนถ่ายนะทุกๆ 3,000 โลนะครับ คือคนที่เขารักโมตุลอ่ะเขาก็ยังใช้โมตุลอยู่นะครับใครที่ยังใช้โมตุลอยู่มีเหตุผลอะไรที่คุณยังใช้โมตุลอยู่ช่วยคอมเมนต์ด้านใต้ด้วยนะครับว่าเพราะอะไรคุณถึงยังใช้โมตุลอยู่ ในขณะที่มันมีแบรนด์คู่แข่งขึ้นมาอะไรแบบเนี้ย ความคิดเห็นจะเหมือนกันไหมนะครับว่า เหมือนแบบสิ่งที่ผมไปตามหามาว่า ทำไม เพื่อนๆผมหรือใครบางคนทำไมถึงยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรเลิกจากโมตุลไม่ได้นะครับ ก็หวังว่าโมตุลจะ เขาเรียกว่าอะไรรู้ตัวแล้วก็รีบผลิตสูตรใหม่ออกมาแล้วก็ที่มันเป็น MB สำหรับ ตรงรุ่นรถสายพานด้วยนะครับแต่ว่า ผมว่าเขาไม่น่าจะทำหรอกน่าจะอีกนานนะเพราะว่าเขายังถือว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกอยู่นะครับ ก็ประมาณนั้นใครไม่เคยลองใครอยากลองนะครับลองได้นะครับลองได้แล้วก็ น้ำมันเครื่องเนี่ยจะถามว่าอันไหนดีที่สุดเนี่ยผมคงตอบไม่ได้หรอกว่ามันไม่มีน้ำมันเครื่องที่ดีที่สุดหรอกมันเป็นมีแค่น้ำมันเครื่องที่เหมาะกับคุณที่สุดนะครับคุณมีงบเท่าไหร่คุณใช้งาน ลักษณะการใช้งานเป็นแบบไหนยังไง นะครับก็เลือกให้มันเข้ากับรถของเราให้เลือกให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์เลือกให้มันเข้ากับงบประมาณของคุณนั่นแหละคือน้ำมันเครื่องที่ดีที่สุดของคุณเหนือสิ่งอื่นใดเปลี่ยนถ่ายตามระยะนะครับแค่นั้นเองไม่จำเป็นจะต้องใช้น้ำมันเครื่องที่แบบว่า บางคนหาว่าเฮ้ยอันไหนดีที่สุดฉันต้องใช้ดีที่สุด มันไม่จำเป็นเอาแค่เหมาะกับคุณที่สุดคุณไหวแค่ไหนใช้แค่นั้น นะครับสำหรับโมตุลตัวนี้ 7100 ตัวใหม่ฉลากใหม่ API SP นะครับใครอยากได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ